อาศรมธรรมะมหาเมฆ สถานที่ที่เปรียบดั่งโอเอซิสแห่งจิตใจ ที่นี่คือบ้านแห่งการเรียนรู้และศูนย์ปฏิบัติธรรม เพื่อการเข้าถึงความสงบสุขภายในที่แท้จริง โทโทเล็งเห็นถึงความสำคัญในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาไว้ นอกจากพัดลม Kanto Power นะครับผมที่เรานำมาช่วยในงานกฐินครั้งนี้นะครับผมเราก็ยังมีสังฆทาน 35 ชุด เพื่อนำมาถวายให้แก่พระพรุ่งนี้นะครับผมเราจะมาดูกันว่าภายในถุงนี้มีอะไรกันแน่หนึ่งคือถุงผ้าครับผมที่เอามาให้นะครับผมสอง สมุดครับปากกาครับ ไขควงแฉกครับผ้าไมโครไฟเบอร์ครับนี่ขนาดนี้เลยถือว่ากว้างมากใหญ่มากและอันสุดท้ายครับ ตลับเมตรครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในงานกันเลยครับ รู้สึกยังไงกับการทอดกฐินครั้งแรกของวัดมหาเมฆครับ
ปลื้มปิติดีนะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ของวัดมหาเมฆตามที่พระอาจารย์สิริมิตะท่านได้เอ่ยถึงว่าวัดมหาเมฆได้มีสาขาในประเทศศรีลังกาจำนวน 80 กว่าวัดที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยจะมีอีก 30 กว่าแห่ง แห่งนี้ก็เป็นน่าจะเป็นแห่งล่าสุดที่พระอาจารย์ใหญ่ท่านได้ขยายสาขาของวัดออกมา สถานที่แห่งนี้สมควรแก่การสร้างวัด เพราะว่าป้าแม่ซื้อที่ดินผืนนี้มาเราก็ไม่ได้คิดว่าจะได้มาสร้างวัดนะฉะนั้นก็ยินดีและภูมิใจที่ว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งของการสืบทอดพระพุทธศาสนา เพราะไหนๆเราก็เป็นชาวพุทธว่าปีหน้าๆถ้าโชคดีที่ดินแปลงข้างๆนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดเราติดต่อเจ้าของได้เราก็ ถ้าเขาสนใจที่จะให้ทางวัดขยายพื้นที่เราก็ยินดี ครับ
การสร้างศาสนสถานไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่ง แต่คือโอกาสที่ใหญ่ยิ่งที่เราจะได้สร้างร่วมกัน โทโทขอให้คำมั่นว่าเราจะยังคงมุ่งมั่นทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคุณภาพของชีวิต และส่งเสริมความดีงามในสังคมต่อไป เติบโตอย่างมีคุณธรรม สร้างสรรค์เพื่อความยั่งยืน